สวัสดีครับวันนี้แต๊งค์จะมารีวิว
พูดให้มันไม่ต้องเร็วขนาดนั้นหรอก
นี่
อะไรเอ่ยโอ้น้องแต๊งมีอะไรให้เพื่อนๆดูเต่าว้า
น้องแตง
เดี๋ยว อันนี้
แก่นี้ก็
วันนี้น้องแต๊งจะมากินเต่าให้เพื่อนๆดู
อืม
น้องแต๊งจะมาโชว์กินเต่ากับกินดูดิว่าข้างในมันกินได้ไหม
เออ
อุ้ยสีสันมันสวยงามจังแกะได้ไหมลูก
เต่าแปลกๆดี
อ่ะ
เดี๋ยวแม่แกะให้
จับ
อ้าว
มา
ดูดิโอ้น้องต้าเหมยไปนั่งฝั่งนั้นค่ะโอ้โห
แล้วจะเพิ่งกินนะโหย
เอาเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนครับ
ยังไม่ได้ดู โหย
<laughs>
รีบกินเลยให้เขาดูเต่าหน่อย
ไหนดูโชว์เพื่อนๆก่อน โอ้เต่าสวยมากแต่เต่าตัวนี้กินได้
อย่าพึ่งสิ
เด้งดึง
เอาสิโชว์ก่อนโชว์เต่าก่อน
ต้าเหมย
มันบีบนะทุกคน
สิ
เหมยวิวอะไรคะไหนเหมยให้เพื่อนๆดูหน่อยให้ดูหน่อยโอ้น้องเหมยมีแตงโมไหนขอโชว์แตงโมยิ้มหน่อย เอางำงับเข้าไปแล้ว
น้องแตง
แตงชิม
เต่าเอาเต่าโชว์ก่อนสิยังไม่ทันเลย
โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
ให้ดูหัวเต่าก่อนสิ
ห้อยหัวเต่าห้อย
เออ
เด้ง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 ไหนเด้งไหม ไหนเด้งไหมเด้งเด้งเด้ง
เออ
บีบนุ่มๆนะ
ฮะแดกขาเต่าเขาไปแล้ว
โอ้โห
กินกระดองเต่า
เป็นไง กินกระดองไหนโชว์เพื่อนหน่อยกระดองหายไปแล้ว
ยังไม่ทันจะโชว์เลย
ข้างในเป็นอะไรนี่ เป็นถั่วอันก็คือขนมอะไรครับบอกเพื่อนหน่อย ลูกอะไร
ลูก
ลูกชุบนั่นเองเป็นรูปเต่าแล้วน้องเหมยกินอะไรคะ
เราจะให้เต่าเห็นเต่า
กินอะไรคะลูก
เหมยไม่รู้
เจ้า
กินแตงโม
อ๋อเหมยกินโมอ่ะโมอ่ะแตงโมกินโมชิมโมก่อนกัด
แตงโมนั่นคืออะไร
ลูกชุบค่ะ
ทำไมมันแดงวะทำแดงนะ
สี
เออ แล้วมันเป็นมันๆแล้วไม่ใช่กระดาษหุ้มนะ
ไม่ใช่แม่มันเป็นไอเขาเรียกอะไรเย็นเหมือนเจลไอเคลือบ
ของกินตาของกินของต้าเหมยอร่อยลองชิม
ของพี่แตงลองชิมของต้าเหมยหน่อยค่ะแตงวางนี่
กินได้ไงล่ะเป็นหวัดแหมนะน้อง
เอารสชาติเป็นไงบอกเพื่อนหน่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยเป็นถั่วข้างในเนาะมันกินได้เป็นลูกเต๋า
ยังไม่เห็นรูปเต่าดีเลยรีบแทะจ้ะ
<laughs>
อ่ะเรามาแกะ
โอเค
อันสุดท้าย
ต้าเหมยอร่อยไหมคะ
เรามาแกะแล้ว
ตอบเพื่อนหน่อยอร่อยไหมคะ ตอบแม่กันอร่อยไหมคะ
อร่อย
ย่อยค่ะโอเค
เนี่ย เอาอีกเอาอีก
โอเคสำหรับวันนี้ก็
ยัง เอารีวิววันบายอย่าลืมกดไลค์กด
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
พูดจาเนี้ยไม่ได้เลยอ่ะ
แชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเอ๊ะ
พูดไวใส่จน พูดจาให้มันช้าๆหน่อย
ให้ต่อ